มันต้องร่างกายดี ทักษะดี วิสัยทัศน์ต่อเกมต้องยอดเยี่ยม อ่านเกมล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำขึ้น และบางครั้งก็ต้องขึ้นไปไล่ล่า แย่งบอลในแดนของคู่แข่งด้วย ซึ่งถ้าตัดบอลได้แล้วก็ณวินาทีนั้นแหละครับ การเปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกอย่างฉับพลันก็จะเกิดขึ้น และก็จะมีโอกาสการทำประตู ซึ่งนึกภาพตามนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับก็จะอยู่บริเวณแถวนั้นแหละครับ ยิ่งแย่งบอลในแดนของคู่แข่งได้ใกล้ป่าประตูแค่ไหน มิดฟิลด์ตัวรับก็จะอยู่ใกล้ป่าประตูมากเท่านั้น มันจึงเป็นวิธีการครับว่า อ๋อ พื้นที่ในการยืนเนี่ยในการบีบขึ้นไปอ่ะเบอร์หกก็ต้องขึ้นไปด้วย และเมื่อแย่งได้ครับ ส่วนใหญ่เบอร์หกจะว่างเสมอ เพราะว่าเป็นคนที่ขยับขึ้นไปรักษาพื้นที่คอยเก็บตกบอลจังหวะสอง และเมื่อมีพื้นที่ว่างเสมอ เบอร์หกตัวนี้แหละครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงเกมรับเป็นเกมรุกอย่างรวดเร็วแบบฉับพลัน กลายเป็นอาวุธลับครับ บางทีเก็บตกจังหวะสอง บางทีวิ่งสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษ บางทีตั้งป้อมรอเลยครับ หน้าป่าประตูตรงหัวกะโหลก พร้อมปั่นพร้อมยิง แนวทางหรือสเปคแบบเนี้ยที่เราพอจะยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างนี้มันเห็นภาพ ก็คือโรดรี้ครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติสเปน นี่คือบัลลงดอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คุณสมบัติพื้นฐานของโรดรี้เนี่ยเกมรับแน่นอยู่แล้วครับ แข็งแกร่งแย่งบอลเก่งอ่านเกมยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับความเหนียวแน่นในเรื่องของการครอบครองบอลจ่ายสั้นสลับยาว แต่สิ่งที่เขาพัฒนามากขึ้นก็คือการพาตัวเองขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ที่มันถูกต้องเนี่ยเป็นจังหวะจากโคนมากขึ้นครับ เรียกได้ว่าเป็นโมเดลเลยครับของมิดฟิลด์ตัวรับในยุคนี้ คือนอกจากจะต้องรับผิดชอบในบทบาทของการเป็นเบอร์หกแล้วเนี่ยคุณต้องมีพลังงานเพิ่มเติมมาอย่างเบอร์แปด และมีทักษะ รวมถึงการตัดสินใจแบบเบอร์สิบด้วย ซึ่งการเล่นของโรดรี้เนี่ยสะท้อนคุณสมบัติทุกสิ่งอย่างเลยครับ มักจะโผล่มาในกรอบเขตโทษเสมอครับ อยู่ในพื้นที่ที่พร้อมจะทำประตูได้โดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถ้าเจอกับทีมที่เน้นกลยุทธ์แบบตั้งรับยืนต่ำนะครับ เบอร์หกเหล่านี้แหละครับจะเป็นคนที่ยืนว่างอยู่เสมอ